รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Welcome back again. You are watching English Chit Chat.
English Chit Chat เมาส์ไปเรียนไปไม่มีเบื่อแน่นอนนะฮะ อยู่กับเราสองคนตูนวรัตน์ครับ
นุ่นณัชชานันท์ค่ะ
วันนี้เนี่ยจะเป็นคำศัพท์แล้วก็บทสนทนาเกี่ยวกับเรื่องอาหาร
หิวละสิคะ
หิวมาก เลย
I am very hungry.
อาหารเนี่ยก็ <laughs> อย่างแรกต้องมีคนปรุงก่อน
คำว่า cook หรือ cook เนี่ยนะคะ ก็หมายถึงคนทำกับข้าวที่บ้านได้ อย่างเช่นแม่นุ่นอย่างเงี้ย Oh, my mom is a good cook.
เราใช้คำว่า good chef ได้ไหม
My mom ก็ได้แต่ส่วนมากเราลักษณะจะเป็นลักษณะนี้มากกว่า My mom is a good cook.
คือสามารถแบบจับต้องได้มากกว่า
ใช่ ก็คือแม่ทำอาหารเก่งนะ อย่างเงี้ยค่ะ แต่นอกจากว่าแม่เป็นเชฟที่โรงแรมที่ใดจริง ๆ อาจจะบอกได้she
อ๋อ
is a chef อย่างเงี้ยก็ได้ แต่ถ้าเราแค่จะบอกว่าแม่ทำกับข้าวเก่ง My mom is a good cook ขออย่างเดียว บางคนบอกว่า เอ๊ะเดี๋ยวนะพี่อย่างนี้ cook เนี่ยแปลว่าทำอาหารใช่ไหมเห็นปกติแล้วเนี่ย verb เติม er จะเป็นคน
เอาเหมือน teacher
เช่น teach
driver
ใช่ teach teacher drive driver sing singer
เออ ใช่ใช่
cook ก็เลย
cooker
เป็นหม้อหุงข้าวนะคะ อันนี้
โอ้ จะเป็นอุปกรณ์ทำอาหาร
<laughs> ใช่ เขาจะเรียกว่า rice cooker นะคะ rice cooker ก็คือหม้อหุงข้าวนั่นเอง ไม่ใช่คนนะคะ
เพราะฉะนั้นมารู้คำศัพท์กันก่อนเลยว่าในหมวดหมู่นี้มีคำศัพท์น่าใช้อะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยก่อนจะปรุงอาหารได้เนี่ยคุณต้องมีวัตถุดิบก่อน
ค่ะ ingredient ต้องมี
วัตถุดิบ
ingredient ก่อนเลยนะคะว่าต้องเตรียมอะไรบ้างแบบนี้เป็นต้น แต่สิ่งสำคัญคือนอกจากมี ingredient แล้วเนี่ยบางคนบอกว่า โอ้ยเราอยากจะทำตามสูตรอาหาร
โอ้
recipe นะฮะ recipe ก็คือสูตรอาหารตำราอย่างเงี้ยค่ะ
recipe รู้คำว่าสูตรอาหารแล้วก็วัตถุดิบก็คือ ingredients ไปแล้ว ทีนี้มาเรื่องรสชาติดีกว่า
ค่ะ อืม
รสชาติสมมุติคุณเป็นพ่อครัวแม่ครัวที่ต้องสื่อสารกับชาวต่างชาติ
ค่ะ
แล้วจะอธิบายหรือฟังเวลาเขาพูดมาเอ๊ะหวานไปเปรี้ยวไปเผ็ดไปเค็มไปอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ละคำมันเรียกว่าอะไรบ้าง
อ่ะโอเค เอาหวานก่อนแล้วกันนะคะ หวานนี่คือ sweet นะไม่มีอะไรซับซ้อน
ครับ
หวานคือ sweet ถ้าเค็มเค็มเค็มก็มาจาก salt ที่เป็นเกลือใช่ไหมคะ salty ก็ไม่มีอะไรยากใช่ salty
ต้อง salty ด้วยไม่งั้นจะกลายเป็นขอเกลือเฉยๆได้
ใช่ salt please โอเคได้ว่าไปนะ <laughs> ก็คือ sweet
ยิ่งเค็มหนักเลย
<laughs> แล้วก็ salty ทีนี้ถ้าเปรี้ยว เปรี้ยวก็อาจจะเอา sour
อ๋
นึกถึงเวลาเราพูด
เหมือน
our ใช่ไหมคะ our ที่แปลว่าของเราเนอะ O U R
อืมเหมือนแบบพวกน้ำมะนาวเลมอนซาวาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แล้วก็เติม s เข้าไปนะคะ so sour นะคะ
ครับ
sour ก็คือรสชาติเปรี้ยวนั่นเองนะคะ
อืม
อีกอันนึงที่ฝรั่งมาบ้านเราต้องเจอเลยค่ะ hot and spicy
เอาโอ้ใช่ใช่ใช่อาหารเราเผ็ด
โห มันเผ็ดร้อนน่ะ คือ hot ก็ร้อนด้วยใช่ไหมคะ spicy คือเผ็ดแหละ so hot and spicy
อืม
เผ็ดร้อนมากนะคะ ทีนี้มีทุกรสเลยค่ะ หวานแล้วเค็ม เปรี้ยว เผ็ด ไม่มีรสอร่อยเลย
อร่อยก็ delicious ไง
อ๋อ คือต้องมี ใช่
อะ
แซวอยู่
แล้วถ้าสมมุติมันแบบหุยมันไม่มีรสชาติเลยมันจืดไปอ่ะมีคำพูดไหม
อ๋อ จริง ๆ ใช้ได้คือคำว่า bland
bland
bland bland มันจะเหมือนกับแบบจืดชืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ไม่ค่อยมีรสแบบ tasteless <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ม อ๋อไม่มีรสชาติเลย
เออนะคะ
tasteless
แต่ยากตรงที่เพราะส่วนมากแล้วเนี่ย โอ้โหอาหารบ้านเราเขาจะบอกว่ากลมกล่อมนะเขาจะบอกว่ามันอร่อย
ถึงเครื่อง
มันใช่ มันถึงเครื่อง ใช้คำว่า flavorful ก็ได้นี่นุ่นเพิ่มให้เลย
flavor คือรสชาติ
อ่า ถูกต้อง เสร็จปุ๊บทีนี้มันอุดมไปด้วยรสชาติอะค่ะ มัน full of flavor
อืม
มันก็เลยเป็นคำว่า flavorful ได้
แล้ว flavorful ในที่นี้เนี่ยมันใช้แทนที่ความอร่อยได้ไหมสมมุติเขาถามว่าเอ๊ะเป็นไงบ้างเราก็บอกโห flavorful
ได้นะ ได้เลย ใช่ ถูกต้องสามารถใช้ได้คือมันมีความแบบ โอ้โห รสชาติเจ้มจนเขาว่างี้มาเข้มข้นนะคะ
อืมอืมอืม
ก็คือ flavorful you can say that
ครับ
you can say savory ก็ได้
อืม
savory นะคะ แล้วก็ delicious ใช้ได้
อืม
นอกจากคำว่า delicious มีอีกหลายคำเลยนะคะ ที่จะบอกได้ว่าอร่อย
เช่น
tasty
โอ้มีรสชาติ
ใช่ tasty นะคะ ที่มาจาก taste รสชาตินี่แหละ พอเติม y เข้าไปนะ tasty รสอร่อย
อืม
หรือง่ายๆหน่อย yummy
อ๋อ
yum yum เด็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ ใครดูอยู่นะคะ พ่อแม่ที่บ้านดูอยู่มีลูกกินข้าวก็ yum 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 อย่างเงี้ย
อืมก็คืออร่อยอร่อย
yummy ใช่ พวกนี้คือสามารถใช้ได้เลยนะคะ
ครับ
ให้มาอร่อยจริงๆด้วยนะ
แล้ว มีคำศัพท์เกี่ยวกับรสชาติแล้วทีนี้อยากรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ texture หรือว่าพวกรสสัมผัสอะ
อื
รสสัมผัสของแต่ละอย่างเช่นมันแบบเหนียวมันนุ่มมันกำลังดีหรือใดๆอย่างเงี้ยฮะ
ม อืม ถ้าเหนียวก็จะถึง sticky นะ เราจะมีข้าวเหนียว sticky rice very sticky นะคะ
อืม อืมอืม
sticky คือเหนียวค่ะ ถ้านุ่มเนี่ย soft
โอ้ตรงตัวเลย
ก็ง่ายเลย soft นะคะ หรือบางอย่างเราจะใช้เป็นพวก fluffy ก็ได้ นึกถึงขนมปังแบบบางทีมันหนึบๆอย่างนี้เหนียวเหนียวบีบเข้าไปแล้วมันก็ฟูขึ้นมา
อ๋อ
fluffy อย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น creamy ก็ได้
อืมแล้ว creamy เนี่ย
ถ้า creamy คือมีความครีมครีม
อืม
นะคะ อย่างเช่นซอส อันนี้มันนัวมากเลย
อ๋อ
หิวเลยนะคะ ตอนนี้อย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนแบบสั่งผัดมักกะโรนี
อ่า so creamy อย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ก็คือมีความครีมมาก ๆ นะคะอีกอันนึงค่ะ
อืม
นอกจากอันนี้แล้วบ้านเราจะมีเยอะมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไม่ต้องถึงขั้นทำกับข้าวเลยนะคะ เอาแค่ผลไม้บ้านเราอ่ะ
อืม
ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า juicy
ชุ่มฉ่ำ
ใช่ นะคะ บางทีกัดเข้าไป
อืม
so juicy ถนัดเลยถนัด
อืม ชุ่มฉ่ำมาก
เพราะว่า ใช่แบบรู้สึกอร่อยของกินเนี่ยชอบ
มีอีกคำที่เราเคยได้ยินที่คำว่ากรุบกรอบ crispy นะฮะ
อ่ะ crispy ก็ได้นะคะ crispy นะคะ or you can say crunchy
อืม
crunchy นี่ก็กรอบเหมือนกันนะคะ
ได้เช่นกัน
ใช่นะ
เหมือนแบบของกินที่มันมี texture เคี้ยวแล้วมันแบบกรุบกรอบหน่อยอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ทีนี้เนี่ยประเด็นคือเรามีรสชาติเยอะมาก แล้วเราก็มี texture หรือว่ารสสัมผัสเนี่ยหลายแบบมาก
อืม ครับ
แต่ทำแบบไหนจะถูกใจเขา
เออ
นะคะ บางทีมันก็ต้องดูด้วยว่า เอ๊ะ how would you like นะคะ คุณอยากได้แบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เช่น โอเค เราอยากให้มันสุกมากสุกน้อย อันนี้หลายคนถ้าไปร้านสเต็กน่าจะรู้อยู่แล้ว
อ่า rare
ชอบแบบไหนคะพี่ตูน ชอบแบบไหน how would you like your steak
ผมชอบ medium rare
นี่เห็นไหม
ผมชอบ medium rare
ความสุกระดับไหน สุกมากสุกน้อยนะคะ
อืมอันนี้อาจจะเคยได้ยินโดยเฉพาะกับสเต็กเป็นหลัก
ใช่ เขาจะถามเลย how would you like your steak ก็คืออยากจะได้สเต็กเนี่ยระดับความสุกแค่ไหน
อืม สเต็กเนี่ยอาจจะเคยได้ยินแต่ทีนี้สมมุติเราไปรับประทาน breakfast ตามโรงแรมอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ไข่อะ
โอ้โห ทีเด็ด
ไอ้ไข่ที่เป็นเมนูต่างๆแล้วแบบความสุกต่างๆกันเนี่ย
อ่าฮะ
แต่ละแบบที่ควรรู้มีอะไรบ้าง
เอาโอ้โหเอาที่เราเจอบ่อยๆก่อนนะคะอย่างแรกคือเราเจอ
อ่า
ไข่ต้ม
อืม
ไข่ต้มก็คือ boiled ใช่ไหมคะ
boil
boiled egg นะคะ แต่ที่เนี้ยมันก็จะมีแตกไปอีกว่าแล้วไข่ลวกล่ะ
อืม
ต้มต้มแบบไหนยางมะตูมหรือเปล่าอะไรแบบนี้เราอธิบายได้นะคะ
อืม
อย่างเช่น hard boiled egg ก็คือไข่ที่ต้มจน hard
จนแข็งสุกอะ
สุกหมดเลย hard boiled egg แต่ถ้าเกิด soft boiled egg ก็คือไข่ลวกเลยค่ะ เพราะมันคือไข่ต้มแบบที่ข้างในยัง
อ๋อ
soft อยู่
อ๋อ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 
อย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งบางคนก็อาจจะมีตรงกลางอีกนะ เป็น medium เป็นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อยู่ที่ระดับแล้วว่าเราชอบแบบไหน
อ๋อซึ่งก็จะซับซ้อนไปอีกและไอ้ไข่ชนิดอื่นๆในการปรุงเรามีคำเรียกต่างกันไหมเช่นไข่ตุ๋นไข่
ซับซ้อน ถ้าเราเจอ
ที่เป็นไข่ยียีคนๆอ่ะ
ถ้าเป็น American breakfast เลยเราจะเจอพวกอันนี้ก่อนเลยเขาเรียกว่าอะไร omelette
อ่าใช่ใช่ใช่
omelette นะคะ omelette นี่ก็ออกแนวเป็นไข่คนฝรั่งไหม
อืมอืม
แล้วก็มี scrambled อย่างเงี้ยไข่คนเลย
เออ
scrambled egg แต่ถ้าบ้านเราดีกว่า อันนี้ไม่ห่วงเลยเพราะเราไปนี้เชฟเขาทำให้เราอยู่แล้ว แต่บ้านเราไข่เจียวไข่ดาวค่ะ ไข่ดาวก็ไม่ใช่star egg นะคะ
เออไข่ดาวไข่ดาวเรียกว่าอะไรอ่ะ
เรา <laughs> อ่ะพี่ตูนเลยติ๊กตอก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 
เออผมไม่เคยนึกถึงเลยอะว่าไข่ดาวเรียกว่าอะไร
เราทุกคนเนี่ยคิดเยอะไงคะ จริง ๆ ไข่ดาวนะคะ ง่ายสุด fried egg
อ๋อไข่ทอด
เพราะมันก็คือทอด
ไข่ทอดก็คือไข่ดาว
ใช่ เพียงแต่ว่าเราเรียก fried egg เนี่ยฝรั่ง get แล้วล่ะค่ะ เพียงแต่เราสามารถพูดเป็นภาษาแบบโอ้โหฝรั่งฝรั่งได้เพราะเขาจะมีชื่อเรียกของเขาเลย sunny side up
Sunny sun พระอาทิตย์เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าไข่ดาวของเขาแบบที่ขอเขาเรียกว่าเป็นแบบไม่สุกแล้วกันนะคะแบบที่ข้างในยังแบบ
อืม
runny runny อยู่อ่ะเขาจะเรียกว่า sunny side up ค่ะ มันก็คือไข่ที่เราตอกไปปุ๊บ
อื
สีเหลืองก็มาเป็น sunny side เป็นเหมือนกับด้านพระอาทิตย์หงายขึ้นมาแบบนี้นะคะ
ม อ๋อ
แล้วเสร็จปุ๊บก็ตักเสิร์ฟเลยอย่างเงี้ย sunny side up
เหมือน ในพวกข้าวผัดอเมริกันครับ
sunny side up เมื่อกี้ย้ำนะคะว่าเป็นไข่ดาวแบบที่ไข่แดงมันยัง runny อยู่ไข่แดงไม่สุกเยิ้มเยิ้มอยู่
ไม่สุก อืม
ทีนี้บางคนบอกอ้าวแต่ว่าหนูชอบไข่สุกๆเลยสองด้าน
อืม
เราสามารถพูดว่า over easy ได้
โอ
over easy over medium over hard ต่างกันยังไงไอ้
้
over เนี่ยนึกถึง flip over ค่ะ
อืม
เวลาที่เราตอกไข่ป๊าบเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยก็เหมือนกลับด้าน
อืม
แบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ over easy ก็คือกลับไปสักทีนึง อาจจะสุกแต่ไม่มาก
อื
ถ้าปล่อยให้มันสุกมากหน่อยก็
ม
over medium ก็ได้
อืมอืม
หรือกลับไปกลับมาจนสุกแบบโอ้โหสุดๆไปเลย over hard
โอ้โหนี่เราอยู่เรื่องเมนูไข่ยาวนานมาก
อย่างเงี้ย หัวของกินนี่ชอบเลยนะคะ
เพราะว่าเออมันแบบคู่บ้านคู่เมืองไทยอะไข่ข้าวอย่างนี้นะทีนี้เรื่องของรายการอาหารบ้าง
ค่ะใช่ ค่ะ
เราใช้เมนูเนี่ยเป็นคำทับศัพท์ได้เลยไหม
ถ้าใช้กับรายการอาหารนี่ใช้ได้เลยค่ะ วิธีจะออกเสียงเมนูลองเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็น menu
อ๋อเหรอ
ลองมาอ่ะพี่ตูนลองนะ เปลี่ยนจากเราพูดว่าเมนูเปลี่ยนเป็น men
Menu
แล้วพูดเร็วๆ one two three
Menu
yeah menu right
อ๋อ
menu เนี่ยก็คือรายการอาหารที่มันเป็นใบๆแจกเราตอนที่เราเข้าร้านเนี่ยแหละค่ะแต่คนไทยเนี่ยเรามักจะใช้เรียกว่าเป็นเมนูเด็ด
เออเออ เออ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 
เมนูแนะนำซึ่งฝรั่งก็จะงงว่า this is แบบ recommend menu
แนะนำทำไมอ่ะ
แล้วกระดาษแผ่นนี้เหรอที่ recommend อย่างเงี้ยค่ะ
มัน artwork สวยเหรอ
เออ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริง ๆ แล้วนะคะ menu สำหรับฝรั่งเป็นแค่นั้นเลย เป็นแค่กระดาษที่มันเขียนรายการอาหารมา
หรือจะเป็นไฟล์ใดๆก็แล้วแต่
ใช่ แต่ถ้าเราเนี่ยจะหมายถึงเมนูคือจานเนี้ย จานเด็ดให้จำแบบนี้ว่าเป็นจานเด็ด
เช่นต้มยำกุ้ง อืม
นะคะ เราใช้คำว่า dish แทน
อ๋อ
recommended dish ก็คือ dish ที่ถูก recommend
โอเค
dish ที่แนะนำนั่นเองค่ะ
ดังนั้นเมนูเนี่ยใช้กับรายการอาหารแต่ถ้าเป็นอาหารที่ทำออกมาปรุงแล้วใช้ dish
เป็น dish เป็นจานจานไปค่ะ
รู้คำศัพท์กันมาพอสมควรแล้วนะฮะ มาดูที่ประโยคน่าจำกันบ้างดีกว่าว่าเราจะนำไปใช้ในรูปแบบการสนทนาอย่างไรบ้าง
ค่ะ
อย่างแรกเลยเราอยากจะบอกชาวต่างชาติ
ค่ะว่า
ที่มารับประทานอาหารว่าโอ้ร้านเรานี่มาตรฐานความสะอาดสูงมากเลยคุณไว้ใจได้กินแล้วไม่ท้องเสียแน่นอน
อือฮึ โอเค บอกได้มาตรฐานเนี่ยแน่นอน standard อยู่แล้วนะคะ
อืม
มันต้องมี standard แต่เนี้ยเราเติมเข้าไปหน่อยเป็นแบบ hygiene standards
อืม
hygiene ก็คือเขาเรียกว่าอะไรสุขอนามัย
อืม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 
สุขอนามัยคือเรื่องของความสะอาด เพราะว่าอาหารนี่สำคัญนะคะ กับความสะอาดมันต้องไปคู่กันเลย
โอ้จริงจริง
อร่อยแต่ว่าไม่สะอาดนี่ก็ไม่กล้าเข้านะ
ก็ไม่อยากไปซ้ำด้วยนะ
โอ้ นะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถบอกได้นะคะว่า our restaurant คำว่า restaurant ออกเสียง restaurant นะคะ
Restaurant
yes our restaurant is highly ranked on hygiene standards ก็คือ ร้านของเราเนี่ยนะคะ ติดโผเลย highly rank เลย
อืม
หรือว่าเรียกว่าได้รับความยอมรับแล้วกันนะคะว่า hygiene standard สูงค่ะ
เพราะฉะนั้นสบายใจได้เบื้องต้นแล้ว แต่ทีนี้เมื่อความสะอาดแล้วก็ต้องตามมาด้วยรสชาติ
ใช่ ย้อนไปนิดนึงก่อนก่อนหน้านี้เรามีคำว่า how would you like ไปแล้วใช่ไหมคะ อย่างเช่นสเต็กกับไข่อย่างเงี้ยก็คือต้องการแบบไหนสุกไม่สุกอะไรอย่างเงี้ย
ความสุขระดับเลเวลไหน
ใช่ how would you like ทีเนี้ยถ้าเกิดจะถามเรื่องของรสชาติก็อาจจะถาม flavor ได้
อืม
flavor อันนี้ก็คือรสชาตินะคะ For example, what flavor would you prefer?
อืม
Prefer แปลว่าชอบมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะอย่างพี่ตูนเงี้ยเออ what flavor would you prefer?
อืมผมอาจจะบอกว่าเอ้ยผมชอบติดเปรี้ยวนิดๆเค็มหน่อย
ชอบรสชาติแบบไหน แบบนี้ก็บอกได้ว่า a bit sour, a bit salty อย่างเงี้ย
ๆอืม อืม
ใช้ได้นะคะอันนี้เป็นการอธิบายความชอบของเรานะคะหรือถ้าเราถามเขาว่าอยากจะให้เติมอันนี้ให้ไหมคะ
ครับ อ่า
Would you like us to add จุดจุดจุดคือพี่ตูนอยากจะให้นุ่นหรือทางเราทางร้านเนี่ยเติมอันนี้เข้าไปไหมเช่นนะคะ อยากจะให้เติมเกลืออยากเค็มกว่านี้นะคะ เพราะชีวิตยังเค็มไม่พอ
<laughs> สมมุติเฟรนช์ฟรายอยากเติมเกลือเพิ่มไหม
จัดให้ Would you like us to add some extra salt to your dish?
อื ม
อย่างเงี้ยค่ะก็ได้นะคะ
อืม
ก็คืออยากให้เราเนี่ยเติม salt เข้าไปไหม
อยากจะได้ top up มากไปกว่านั้นอีก เพื่อให้เขาประทับใจอะสำหรับคนที่เป็นพนักงานเสิร์ฟหรือเจ้าของร้านเนี่ยคุณมีประโยคอะไรแนะนำไหม
ค่ะ อันนี้เลยอันนี้ดีมากนะคะ บางครั้งเราลืมเรามัวแต่ไปพะวงถึงเรื่องของรสชาติต้องทำยังไงอย่าลืมใจที่พร้อมบริการ
อืมอืมอืม อืม
นะคะ เช่น เหมือนเวลาที่เขามาเลือกเลือกเลือกว่าเอาวันนี้อันนี้อันนี้ตอนสั่งอาหารอย่างเงี้ยค่ะ เราในมุมของคนที่รับออเดอร์ Oh, good choice, you can say that.
อ
Oh, good choice เหมือนเราชมเขาว่าโอ้เป็น
ื ม
choice การเลือกอาหารที่ดีมากเลยค่ะอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
หรือจะบอกว่า you've made an excellent choice ก็ได้เอ้ยคุณได้ทำการเลือกมาได้เข้ามากเลย
เหมือนนี่เป็นแบบโหเมนูเด็ดรายการเด็ดของร้านเราเลย
อย่างเงี้ย ชมเขาไปทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเอ้ยหุยโอเคเราตาถึง
เราเลือกถูกแล้ว
ถูกต้องนะคะ
รับประทานอาหารให้อร่อยนะครับอย่างนี้มีไหม
Enjoy your meal อย่างนี้ Enjoy your meal, enjoy your food, please enjoy your meal,
อ๋อ เหมือนเวลา แบบ
I hope you enjoy your meal.
บริกรมาเสิร์ฟเราเรารู้สึกโหได้รับการบริการที่ดีจังเลย
ใช่อันนี้อย่าลืมนะคะ
นะฮะและนี่ก็คือคำศัพท์และก็ประโยคที่จะนำไปใช้ได้นะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วครับ ถ้าอยากจะทบทวนหรือชมรายการย้อนหลังทั้งตอนนี้และทุกๆตอน คลิกได้เลย www.etvthai.tv นะครับตูนนุ่นและ English Chitchat ลาไปพร้อมกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Enjoy your meal.
หิวหิวหิว